เฮ้ยขาด โดนละโดนละ นั่นไง ไอ้เก่า โดนละโดนละโดนละ อุ้ยหนักเว้ย อุ้ยสายใหญ่เว้ย วันนี้ก็เหมือนเดิมมาก็เสียเบนซ์นะ วันนี้เปลี่ยนจาก Fortuner มาเป็นรถเก๋งนะ
เราก็อะไร
น้ำกำลังสวยเลยวันนี้คลื่นลมไม่แรงนะน้ำใสด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ชายทะเลเลยดีกว่าเสียเบนซ์จะไปกับผมด้วยจะเดินแยก
เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆผมจะไปนี่ก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวไปทางเดียวกันก่อน
เอาเอานั่นไปบ้านอ่ะเสื้อกันฝนนะยัง
ฮะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่น่าจะมีฝนนะ
ปิดแล้วนะผมล็อกแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โน่นนะ
ผมล็อกปุ๊บก็เปิดใหม่
อ่าตอนนี้มาถึงทะเลแล้วนะครับ เสียเบนซ์ตีก่อนเลยตีก่อนได้เปรียบนะ
ก่อนปิดก่อน
ตีก่อนติดก่อนตีหลังติดก่อน แล้วแต่จังหวะนั่นไงโดนละหลุดโอ้โหเบรกอ่อนอย่างนั้นมันจะไปเหลืออะไรแล้ว
ไม่หลุดวะ ลืมลืม ลืมลืม
ลืมเซตเบรก
ของบ้านเขาเรียกรี่
เอามั่งไง ลงที่เดียวกันนี่เนี่ย อ่ะโดนละ โดนหินเหรอ บอกว่า
อ๋อ
ไม่ออกก็ลุยน้ำเลย
เพราะว่า ยังไม่ได้นั่น ผมยังไม่ได้ตั้ง
เดี๋ยวผมเดินไปริมนู้นก่อน
เฮ้ยดูด เฮ้ยดูดโดนนะโดนนะ
อ้าวโดนแล้วโอ้โห
โอ้ยเปิดหัวคลิปมา
โอ้ ย ดูครับดูดูดู
ฮัลโหลครึ่ง
โอ้โห
ขับรถมาตั้งไกล
ใหญ่กว่านิ้วก้อยหน่อยยัง
ขับรถมาตั้งไกล ทั้งนี้หน้าบ้านก็ได้
เอาวะตัวแรก ปลาตัวแรก วิวสวยมากนะชายหาดไม่รูด
ขับมันตั้งโลขับรถมันตั้งสิบโล
แนวนู้นนะมันจะเป็นชายหาดนะแต่ตรงที่เรายืนนี่เป็นแนวหินทั้งหมดเลย
ปล่อยนะครับ ถามว่าเอาไหม
อ่ะ
ทอดยังเสียน้ำมันเลย
อ่ะไปแยกย้ายหาหาม่องกัน
คิดว่าน่าจะ พอมีลุ้นพอมีลุ้น
เออน่าจะมีตัวนะวันนี้ดีกว่าวันนั้นหน่อย
น่าจะไอตัวเมื่อกี้ที่กินจะหลุดเมื่อกี้แหละ
<laughs>
ด้วย
นะเดินมาถึงขอบแล้วนี้สวยมากเลยแต่เบนเดินตามมาติดๆตีปลาก่อน น่าโดนนะวันนี้ โดนแล้ว
โดนแล้วน่ะ
โดนแล้ว
โดนแล้วน่ะ
<laughs> โดนแล้วไอ้เก๋าสายบัว สายสวยอยู่นะ โอ้รุ่นลอกเบอร์สองพันห้าเลยนะไม่ธรรมดานะ
นี่โอ้โหหลุด หลุด
หลุดเอาใหม่ อืม สายสวยอยู่ ปล่อยเลยนะ ดูไหมอ้าวโดดโอ้โหมีแต่ไซส์เนี่ยนะ เอาใหญ่กว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ
กดให้ด้วยนะ
ของเซเบียนนะ
กดให้ด้วยนะ
ตัวแรกจิ๋วไงนี่ก็ใหญ่กว่าตัวนั้นน้อย
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
<laughs> ค่อยๆขยับไซส์
แอบเป็นเก่าเก้กัน
อือหือปลดยากวะ อือหือปลดไม่ออกว่ะ หากินประมงชายฝั่งนี่หว่า
มองริมหาดนี่
เฮ้ยโดนแล้วไหมเนี่ย โห เอ๊ะแต่ไซส์ก็สวยนะถือว่าไซส์สวยนะ
เล่นได้เล่นได้
ถ้าลอกเป็นสองพันห้าเลยอะ แต่มันเป็นสายพันธุ์ไอ้เก๋าสายบัวไงท้องกำปั่นนะ
ได้ ตัวตัว
กำลังท้องกำปั่น สีสวยมากฮะ โดนละแม่อุ้ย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 หนักเว้ยหนักเว้ย
เห็นปลากระเป้าอยู่ตัวนึงเนี่ยสองตัวสามตัวเนี่ย
อุ้ยหนักดีจังเลย
ใช่ป่ะ
โอ้ไซส์สวย
เอาเอาเอา
ฮะ
เอาเอาเอา
ฮึบ
เฮ้ย
ไซส์สวยนะ ประมาณสองขีดสามขีดได้นะตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวนะ
มาโทษนะ โทษนะ เดี๋ยวเอา แค่นี้ก่อนก็ได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันดี เฮ้ยตัวตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่ โอ้โดนหนักเว้ย โอ้ ใสสวย แหมเสือเหยื่อสีแดงแจ๋เลยนะ <laughs>
ปัก
เก๋าสายบัวนะ เฮ้ยขาดโอ้โห ขาดไปเลย
อะไรอ่ะ
กระชากลอกปื๊ดออกไปเลยขาดเลย
อ่ะ
บอกเลยเห็นไหมขนาดช็อคแท้ไม่เหลือเลยเนี่ย น่าจะเป็นไอ้กระลังอ่ะแถวนี้กระลังเยอะแต่ตัวน่าจะใหญ่เมื่อกี้กระชากเนี่ย ลอกเนี่ยนะ ดึงเนี่ยนะออกไม่ออกเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยช็อคสามสิบจะไว้ใจไม่ได้ไหม ขนาดนี่ฟูโรแท้นะ ผูกช็อค ผูกยิบใหม่นะแล้วเปลี่ยนมาเป็นปลั๊กดำลึกตรงนี้น้ำลึกนะ หัวนี่มีคนได้ปลาสากไอ้ปลาสากปลาอินทรีบ่อยๆคุณเรา แต่ก็วันนี้น้ำมันกำลังไหลลงไม่รู้ได้ยังไงนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ เสียดายเมื่อกี้นี่แหละโอ้โหกระชากลอกลอก เบรกหนักๆนะกระชากปื๊ดเลยขาด โดนละโดนละ นั่นไง ไอ้เก๋าใจสวยเลยเจเบน เก๋าแท้ด้วยนะ ปลากำลังไม่ได้ได้ปลาเก๋าแทน นี่ฮะ มาดิ ไซส์ประมาณสามขีดสี่ขีดแล้วตัวใหญ่ดู กัดปลักดำลึกเนี่ย ตำแหน่งเดียวกับที่โดนกำลังกระชากเมื่อกี้ โอ้ขอสิเบนใหญ่ของผมอีก โอ้ขอสิเบนครึ่งกิโลได้ แต่สายพันธุ์ของผมของแท้นะครับ มามามาเทียบกันเลย
ของได้ตรงเราปลอมเลยแหละ แม็กเอา เกือบแล้วอ่ะ เอาจมเลยอ่ะ
โอ้โหไซส์ครึ่งกิโลได้ตัวนั้นอ่ะ
แต่ลองเทียบตัวดูอ่ะ
ของผมประมาณสี่ขีดเนี่ยไล่ๆกันเนี่ยแต่ของผมเล็กกว่า แต่ของผมเก่าแท้
งัดจะไม่ขึ้นเมื่อกี้นึกว่ากำลัง
โอเค หาตัวต่อไป โดนละ <laughs> ไซส์เล็ก เฮ้ยปลาเก๋าแท้เห็นไหมผมบอกแล้วพอมีฝนพวกแถวนี้จะเป็นปลาเก๋าแท้ไหม ไซส์เล็กนะไซส์ด้าม ด้ามจอบ ปล่อยเลยนะ แถบเนี้ยมันแปลกอย่างพอฝนลงปุ๊บจะมีปลาเก๋าแท้มาแล้วมีไซส์สวยๆด้วยนะ ไอ้เก๋าสายบัว มันดุนะ ไซส์รุ่นๆ เก๋าสายบัวเนี่ยโตสุดก็ ขนาดไม่ไม่เคยเจอถึงครึ่งกิโลนะจะมากใหญ่สุดก็น่าจะสองขีดนะแต่ที่เจอ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าขนาดมันใหญ่สุดเท่าไหร่นะ แต่ไซส์นี้ก็ถือว่ารุ่นๆนะ มันเป็นสีสันของแนวหินนะปลาเก๋าแต่มันไม่ได้มีทุกที่นะบางที่ก็ไม่มี โอ้ยเก๋าแท้อีกแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บไปให้คนงานเนี่ยหรอก ปกติก็จะไม่เก็บขนาดนี้แต่วันนี้ให้คนงานเขา
ไซส์ก็พอใช้ได้นะ เก๋าแท้
หรือปล่อยไปก่อนตัวเล็กมั้ยปล่อยไหม
ผมว่าน่าจะปล่อยไปตัวมันเล็ก
เออปล่อยไปดีกว่าตัวเล็กเดี๋ยวปล่อยไปให้นะน้าถ่ายน้าถ่ายพอ
โอเค อ่ะ ให้สิบเบนปล่อยนะ ไซส์มันเล็กแต่ตัวมันไม่ถึงไม่ถึงสองขีดอะตัวมัน
ตัวมันยาวนะ
ตัวมันขีดเดียวน่าจะเป็นตัวผู้เลยตัวยาว
อย่างนี้ปลาเก๋าไซส์นี้ตัวเมียหมด
นะ
ปลาเก๋าเกิดมาเป็นตัวเมียหมด
อ๋อเหรอ พอโตไปถึงจะแยกเพศอ่ะ
รู้สึกจะเปลี่ยนเพศ
อืม
อ้าวไป
อ่าไป โยนไปเดี๋ยวมุดลงตกใจมุดลงไปชนหินหัวแตกอีก
มันข้ามไปเยอะ
เอ้าปลากัดเฉยเลย <laughs> จะเหลือแล้ว งัดแรงๆงัดไม่แรงมันก็ไม่หลุดอะ
เฮ้ยตัวสวยอยู่ค่ะ
เฮ้ยเก๋าแท้ด้วย ตัวนี้ตัวสวยอยู่เฮ้ยตัวเท่ากันที่แล้วแหละ
ปล่อยแล้วครับ
ถ้าเราเบอร์สองพันห้า ปล่อยนะ
เดี๋ยวเราต้องสังเกตดีๆ เพราะว่ายังไม่ได้สังเกตเลย ว่าตกปลาเดี๋ยวรอรอรอน้ำลงได้อีกไง
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมโดนแล้วเว้ยจะเป็นโดนแล้วเว้ย โอ้ยตัวสวยด้วยไอ้เก๋าสายบัว ไซส์สวยเลย
แล้วก็ ไม่รู้ว่าติดปากหรือพันคอมา
<laughs> คอด้วยโอเคแต่ไซส์สวยอยู่
ไม่ได้เข้าปากด้วยนะจะบอกให้
เหรออ้าว
อืมนี่ดูเว้ย
สายสายจะคล้องเหงือกไปอีก <laughs> เข้าเหรอสายมันพันเฉยๆมั้ง
เอ้ยเข้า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 
โดนละโดนละโดนละ โอ้ยหนักเว้ย อุ้ยไซส์ใหญ่เว้ย โอ้ย ตัวนี้น่าจะเป็นโลอ่ะ
ฮะ
น่าจะเป็นโลอ่ะ
เป็นครึ่งโลอ่ะ
กว่ากว่าครึ่งโลแน่ตัวนี้ ว้าว นี่ฮะ
อันนี้ ลูกปลาเข้านี่เลยฝูงไอ้นี่
อืม
ฝูงกระตัก
เป็นไงฮะ
โอ้ย
จัมโบ้ ไซส์เกือบเกือบโลนะ ปล่อยใช่ไหม
ฮะ
ปล่อยใช่ไหม
ปล่อยลงตรงนั้นน่ะเห็นป่ะ
<laughs> แต่ตัวเสียเบนกัดพอดีเหมือนกันนะโอ้ใจสวยอยู่ เก๋าเทด้วยฮะ ปล่อยไป
ไหน ไกลเลยอ่ะ โดน
ขึ้นมาฉวยเห็นเลยน้ำใส ตัวรุ่นเมื่อกี้เลยเก๋าสายบัว โอ้โห กัดอยู่หินใกล้ๆเลย ออกมาจากใต้หินกัดปุ๊กเลย ไซส์ไม่เล็กนะ ใหญ่ก็ลอกเบอร์สองพันห้านิดๆแต่ตัวแบนน้ำหนักไม่เยอะ สำหรับ ก็เก๋า สายบัว เดี๋ยวปลดเลยปล่อยเลย สะบัดปล่อยไปเลยนะ
นี่คือไม่ใหญ่ไม่ได้ใหญ่สุดที่เราตกได้วันนี้นะ แต่ก็
ถือว่าตัวเกือบฝ่ามือนะก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กครับ
ตัวน่าจะมีสามขีดกว่า แต่ตัวใหญ่น่าจะสี่ขีดได้เนาะ ลูกปลาฝูงเป็นฝูงเลยเป็นพันๆตัวเลย
มาแข่งกันว่าใครจะได้ก่อนมา
อาเจ้
หรือว่าเงียบกันมานานแล้ว
โดนแล้วเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะไม่น่าแข่งเลย
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งเลยอีกตัวหนึ่งเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
เห็นไหม ได้แล้วเออเออเออ เกินไปมั้ง
อ๋อไซส์สวยนะครับไซส์สวย ใหญ่ลอกเป็นสองพันห้าด้วยซ้ำไปนะ อืมตัวไม่เล็กนะ ไป เดี๋ยวอีกตัวเมื่อกี้ไปไหนอะ โอ้ไซส์จัมโบ้เว้ย
สวยกันเหรอ
โอ้ใหญ่กว่าเมื่อกี้นี่กะ ดูไอ้เซเว่นตัวเล็กที่ไหนอะ ดูใหญ่ลอกเป็นสองพันห้าอีกอะ
ฮะ
โอ้ยนานๆจะโดนไซส์นี้นะ
ใหญ่ใหญ่
ถือว่าไซส์ใหญ่เลยนะเนาะเนี่ย
ใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย
นี่ฮะ สี่นิ้วอ่ะมันเล็กที่ไหนมือผมด้วย
ตัวใหญ่เลย
เออ
ตัวใหญ่ไม่รู้
อืม
ตรงนี้มีตัวอ่ะตัวติดนึงเนี่ย
โอเค ปล่อยนะครับ เฮ้ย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  หินมันลื่นนะระวังหน่อย แต่เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกับผลงานที่ได้นะฮะ ปลา อยู่ประมาณสี่ห้าตัวแต่น้ำหนักน่าจะเกินสามโลเนาะเกินเนาะ
สองตัวใช่ครับ
น่าจะสามโลกว่า
ตัวใหญ่วันนี้
ไซส์ที่สวยกันเลยมีทั้งเก๋าแท้แล้วก็สารพัดเก๋า เดี๋ยวผมก็เซเวียนลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพักกันแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ ซึ่งไม่รู้จะมีผลงานป่ะนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ